คือในปัจจุบันเนี่ยบทบาทหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็คือการใช้องค์ความรู้หรือวิชาการของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปช่วยสถานประกอบกิจการหรือทางอุตสาหกรรม ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโมเดลของการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเนี่ย ถ้าในต่างประเทศเราก็จะเรียกว่าเป็นโมเดลเรียกว่า Triple Helix เป็นโมเดลของ3ใบพัดที่จะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาประเทศ ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับรายการ Leader Talk วันนี้นะครับ ผมก็จะได้เล่าถึงเรื่องของเกี่ยวกับการบริการวิชาการ หรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งเป็นภารกิจหนึ่ง ของฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยบทบาทหนึ่งของมหาวิทยาลัยก็คือการ ใช้องค์ความรู้หรือวิชาการของมหาวิทยาลัยเนี่ยไป ช่วยสถานประกอบกิจการหรือทางอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งถ้า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโมเดลของการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเนี่ย ถ้าในต่างประเทศเราก็จะเรียกว่าเป็นโมเดลเรียกว่า Triple Helix นะครับ ก็คือ เป็น Triple แปลว่า3 Helix แปลว่าใบพัดนะครับ ก็คือเป็นโมเดลของ3ใบพัดที่จะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาประเทศ 3ใบพัดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็1ก็คือภาคอุตสาหกรรมหรือเอกชนนะครับ2ก็คือมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษา 3 ก็คือ รัฐบาลนะครับ ใน3ใบพัดเนี่ยใน Triple Helix Model เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ให้3ใบพัดเนี่ยประสานกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ความ พัฒนาประเทศนะครับ คือเหมือนกับพัดลมนะแล้วก็มี3ใบพัดที่ต้องหมุนไปด้วยกันนะครับ เป็น3ประสานนะครับ อย่างผมจะได้ยกตัวอย่างโครงการหนึ่งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับ โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยกลุ่มวิจัยระบบโซ่อุปทานและโลจิสติกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ร่วมกับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 6 จังหวัด Khon Kaen นะครับในการที่เข้าไปช่วยเหลือ ให้การพัฒนาแรงงานให้กับ อุตสาหกรรมในภูมิภาคในพื้นประมาณ 10 แห่งนะครับในพื้นที่ 7 จังหวัดนะครับซึ่งก็มีจังหวัด Khon Kaen นะครับบึงกาฬหนองคาย นะครับมหาสารคามหนองบัวลำพู เลยแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับซึ่ง ใน การที่เข้าไปช่วยสถานประกอบกิจการทั้ง 10 แห่งเนี่ยก็จะใช้อาจารย์และก็นักศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับในการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มผลผลิตลดของเสียในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเราใช้ในการที่เข้าไปให้คำปรึกษาแนะนำเนี่ยจะต้องเข้าไปเทรนนะครับไปอบรมพนักงานให้มีความรู้เชิงวิศวกรรมนะครับหรือเชิงการบริหารจัดการอุตสาหกรรม นะครับในการที่เข้าไปเนี่ยในระยะเวลาประมาณ 6 เดือน นะครับใน ทีมที่ปรึกษาหรือในกลุ่มวิจัยระบบโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ของมหาวิทยาลัย Khon Kaen เนี่ย ได้ไปช่วยให้สถานประกอบกิจการเนี่ยลดต้นทุนลงได้ประมาณ 38% จากต้นทุนเดิมที่ของเขามีอยู่ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ 88 ล้านนะฮะแล้วก็ ช่วยในการที่พัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 800 กว่าคนนะครับที่ได้รับการอบรมอย่าง ถูกต้องและได้รับความรู้ที่เป็นความรู้สมัยใหม่ในการบริหารจัดการนะครับก็จะเห็นได้ว่าโครงการในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นการเกิดความร่วมมือจริงๆทั้ง3ประสานอย่างที่ได้เล่าถึงว่าใน Triple Helix นะครับก็คือ ภาคอุตสาหกรรมเองก็คือเป็น SME ที่อยู่ในภูมิภาคนะครับภาคมหาวิทยาลัยก็คือนักวิจัยหรือนักวิชาการอาจารย์ในมหาวิทยาลัย Khon Kaen และก็ส่วนภาครัฐก็คือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 6 จังหวัด Khon Kaen นะครับซึ่งผมก็อยากจะให้ เห็นว่าโมเดลแบบนี้เนี่ยนะเป็นโมเดลที่ดีนะครับที่จะช่วยในการพัฒนาประเทศพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศและก็พัฒนาเศรษฐกิจรวมทั้งเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยรวมทั้งนักศึกษาของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ